สวัสดีครับวันนี้
สบายดีทุกคน
ก็พาน้องแป้งมาขึ้นรถไฟไปพัทยาครับผมสนุกสนานก็มันเป็นวันอาทิตย์ครับวันนี้ก็มันจะมีรถด่วนพิเศษเป็นรถแอร์นะเป็นรถไฟ ไหนโชว์ตั๋วหน่อยโชว์ตั๋วหน่อย
นี่เขาก็มาซื้อตั๋วกันแล้วนะตั๋ว
ตื่นแต่เช้า
คนละเท่าไหร่นะ
คนละ170 บาทตื่นแต่เช้า
170 บาทนะตื่น
ตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตี 4ตื่นมาแต่งหน้าเพื่อ
<laughs>
โอเคงั้นเราก็
แล้วตื่นมาซื้อตั๋วมา ออกรถออกกี่โมงนะ
6:45เดี๋ยวเราก็เข้าไปเข้าห้องน้ำ อะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเพราะว่าน่าจะเดินทางไกลอยู่3 ชั่วโมงได้ สนุกสนานคนไม่ค่อยเยอะวันอาทิตย์ ถ้าวันศุกร์วันเสาร์น่าจะแน่น ไป
อันนี้คนรอขึ้นรถอยู่
ตอนนี้เราเข้าชานชาลานะเช้าแล้วเรามาชานชาลาที่9นะด่วนพิเศษนะครับ มือนี่ก็อุ้ยชานชาลาที่9ไปฝั่งนู้นจ้ะ
ว้าว คนก็เยอะอยู่นะ
นี่วันอาทิตย์นะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืม
ไหนวะอันนั้น6นี่7
ไปขึ้นมาเนี่ย
เอ๊ะรถไฟ อุ้ยรถไฟมาแล้ว
อุ้ยรถไฟมาแล้วทุกคน
อ๋อนี่ไงชานชาลาที่9เจอแล้วมองหาตั้งนานนี่ อยู่นี่ โอ้ เมียฉันไม่ช่วยหาเลยฮะฉันหาเอง อันนี้เป็นน่าจะเป็นรถขบวนธรรมดานะขบวนแบบ30 บาท
เหรอ
แต่
แล้วเราที่เราขึ้นล่ะ
มัน ของเราจะเป็นขบวนรถเร็ว อันนี้จะเป็นหัวขบวนเก่าๆอ่ะแต่ว่าเป็นรถดีเซลรุ่นเก่ามันก็จะช้านิดนึงไม่มีแอร์
โปรดทราบผู้โดยสารที่เดิน
อ๋อ
อันนี้ก็
ทางไปกับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่ 909 และ
ของเราก็
อันนี้ไปไหน
911 กรุงเทพน้ำตกและสวนสนปฏิพัฒน์เที่ยวกำหนดเวลา 6:30 น.
เขาบอกกรุงเทพน้ำตกเนี่ย สวนสนปฏิพัฒน์
มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระขึ้นรถได้ในชานชาลาที่ 7 ขณะนี้รถ
แต่เราไปรอสถานีที่9 ก่อน โอเคเราไปรอ ตรงนี้ก็มีรถไฟเก่ามาโชว์นะ
พิเศษนำเที่ยวที่ 909 กรุงเทพน้ำตกขบวนพิเศษนำเที่ยวที่ 911 กรุงเทพหัวหิน
มีรถไฟญี่ปุ่นด้วยแล้วก็หัวรถจักรเก่าสมัยก่อน ยังใช้งานได้ด้วยนะ
อ่าฮะ
เที่ยวกำหนดเวลา 6:30
แต่เขาเอาไว้โชว์เฉย
อ๋อ
น.
ชึกกระฉักชึกกระฉักไปทีเดียว
จอดเทียบขบวนในชานชาลาที่ 7 ขอบคุณครับ
หาอะไรกินก่อน หาอะไรกินก่อนซื้อน้ำไปกินก่อน
สวัสดีค่ะนะ
อันนี้มันเป็นขบวนสายท่องเที่ยวนะแต่ถ้าจะเอาไปแบบเดินทางจริงเขาไปสถานีกลางบางซื่อ
เหรอ อ่าฮะ
แต่อันนี้มันแบบเขาเปิดไว้สำหรับท่องเที่ยว
อ่าฮะ
วันมีวันละขบวน
มีคนรอถ่ายอยู่เนาะอ่า
อันนี้เขาเรียกคนล้อท่าจริงๆ
โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางไปกับรถพิเศษนำ
เพราะรออยู่ที่ท่า
ใช่
เที่ยวที่ 909
ใช่ไหม
ถ่านรถไฟใช่ไหม
และ 911 กรุงเทพน้ำตกและสวนสนปฏิพัฒน์
เนี่ยเขารอท่า
เที่ยวกำหนดเวลา
อ่า
6:30 น.
มีตั๋วโดยสารเรียบร้อยแล้ว
ที่แล้วรถไฟ
โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางไปกับขบวนธรรมดาขบวนที่ 283 กรุงเทพปลายทาง
ที่ เราไปเนี่ยมันมีกี่อัน มีกี่สาย
ได้กำหนดเวลา
คือมีกี่เวลา
โอ้ มันเป็นภาคตะวันออกมีออกแค่ตอนเช้าอย่างเดียว
มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระขึ้นรถได้ในชานชาลา
อ๋อแค่ตอนเช้าอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีรอบ
อ๋อ
ขณะที่ขบวนธรรมดาขบวนที่ 283 กรุงเทพปลาย
เช้ากับรอบเย็นมั้งไปแล้วก็กลับมา
อ่าฮะ
ทางกรุงเสม็ด
แค่ตอนเช้ามื้อเดียวเนาะทุกคนเนาะเราก็เลยต้องมาแต่เช้ามาซื้อตั๋วกันเนาะ
ได้กำหนดเวลา 6:55 เราเที่ยงขบวนในชานชาลาที่
เฉพาะไป
บ่ซั้นก็สิบ่นั่น
8 ขอบคุณครับ
เฉพาะไปทางเสม็ดนะเออใช่
อ่าฮะ
เดี๋ยวรอบหน้าเราไปเสม็ดแล้วก็ เราถ้าเราไม่เอารถไปเราก็ไอ้นี่ได้เหมือนกันก็นั่งรถไฟไปก็ได้แต่มันจะลำบากนิดนึงอะตรงที่มันชึกกระฉักชึกกระฉักมันไปเรื่อยๆอะ
อ่า <laughs> อาจจะนั่งรถไฟหรือว่านั่งรถอันอื่นก็ได้เนาะ
ใช่
โอเคมายัง
ยังไม่มาอีกครึ่งชั่วโมง
โอเค ทุกคนรอทางขึ้นรถไฟกันเนาะทุกคนเนาะ
ตัวพิเศษ ใส่ไข่ เย่
รถไฟมาฮอดแล้วทุกคน ไปขึ้นรถไฟกันอยู่ตู้ใด ขึ้นแล้วจ้า รถไฟมาฮอดแล้วขึ้นตู้ไหนวะ อันนี้ตู้อะไรเรา ว้าวแอร์เย็นฉ่ำเลย
เก้าห้า
แอร์เย็นฉ่ำเลย
เก้าห้าสี่
ไหน9549เราอยู่49ใช่ไหม เราอยู่อันไหน ไม่ได้เลย จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนาะวันธรรมดาก็สิมีรถแบบตากลมไปเนาะรถไฟที่ตากลมเนาะ ลมธรรมชาติเนาะแบบราคามันก็สิถูกลงเนาะแล้วแต่ตาม 45ตรงเป๊ะรถไฟออกแล้วทุกคน กำลังออกไปแล้วรถไฟนี่ตัวนี้มันสิไวกว่า รถไฟที่แบบ แอร์ธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันจะเป็นสิเด็ดไปกันจ้า ว่าเราสิได้ชมวิวอย่างแดไปเบิ่งวิวตามทางกันเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราจะไปถึงพัทยานี่กี่โมง
น่าจะประมาณ9:30นะครับ
ใช้เวลาไป กี่ชั่วโมง3 ชั่วโมงหรือ2เกือบ
เกือบ
เท่าไหร่
9:30 9:40
9 โมงครึ่งเราขึ้น6:45เนาะ
ก็3 ชั่วโมง
ก็ประมาณ3 ชั่วโมงเนาะทุกคนนี่ บ้านที่ติด เส้นทางรถไฟนี่ก็จะเป็น พื้นที่ของรถไฟเนาะใช่ปะพื้นที่ของรถไฟแล้วเขาจะมาจับจองแบบปลูกบ้านอยู่เกี่ยวติดอันนี้ถ้ามื้อหนึ่งที่แบบรถไฟ บอกให้ออกไปเขาเจ้าก็ต้องได้ออกไปเนาะอันนี้เพราะมันเป็นพื้นที่ของรถไฟส่วนหลายก็จะได้เห็นอยู่ใน ทีวีในโทรทัศน์เนาะ ทุกคนเนาะ มันก็ลาวไทยผสมกันไปเด้อทุกคนเด้อเขาเจ้าก็จะขายของกินขายอิหยังเนาะอยู่ติดนี่เลยติดทางรถไฟเลยเนาะ เนี่ย มีบักหลายๆเฮือนเขาเจ้ามาปลูกอยู่นี่เนาะ บางคนที่แบบบ่มีที่มีทางบ่มีดินมีดอนประมาณนี้หั้นน่ะเนาะ เขาเจ้าก็สิมาปลูกแบบติดกับรถไฟ ติดกับ อยู่กับดินรถไฟนี่แหละ ที่แบบมันติดกับรถไฟเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่รถไฟก็สิกั้นเนาะ เวลารถไฟมา รถก็สิบ่ได้ไปเนาะ เขาเจ้าก็กั้นก่อน ให้รถไฟไปก่อนเนาะ เห็นแสงพระอาทิตย์แล้ว แสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นมาเนาะ แสงตะเว็นเนาะ ว้าว แสงตะเว็นยามเช้าทุกคน กับวิวที่นั่งรถไฟไปเที่ยวครั้งแรก <laughs> คนก็จะเริ่มเต็มขึ้นเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเขาแวะเอาไปแต่ละสถานีเนาะ แต่ละสถานีก็สิมีคนขึ้น เต็มกันขึ้นมา ขึ้นมา คนกำลังเต็มแล้ว <laughs> ไปแล้ว อันนี้ก็รถไฟ
เนี่ย แต่
อันนี้รถไฟที่แบบไม่ใช่แอร์ใช่ไหม หรือว่าแอร์
ไม่ใช่แอร์
อ๋อ นี่รถไฟบ่แม่นแอร์เนาะ แบบตากเอาแอร์ธรรมชาติล้วนๆ ใช่ไหม
ร้อนๆ เลย ร้อนๆ เลย
ร้อนๆ เลย เฮ้ ว้าว เป็นอย่างนี้เนาะ ตามใจไปไกลแน่
อโศก
อันนี้อโศกเหรอ มีเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วเนาะ มากวดปี้รถเนาะ เขาเจ้าบอกว่า ปกติวันธรรมดาก็จะมีรถบัสธรรมดาเนาะ ตามทางก็สิเห็นรถไฟสวนมาเนาะ ก็สิมีแต่ละสถานีเนาะ รถไฟสวนมาจอดอิหยัง จอดຮັບคนไปเนาะ พอออกจากนอกเมืองมาแล้วเนาะ แบบมันก็สิเห็นวิวธรรมชาติ แบบเห็นสวน เห็นไร่ เห็นอิหยังต่างๆ เนาะทุกคนเนาะ ว้าว ที่ดินบักกว้าง ติดกับทางรถไฟ เป็นนาเนาะ ต้นกล้วย ต้นมะพร้าว เห็นสวนต่างๆ หลากหลายเนาะ ในไร่นาสวนตะกร้าอิหยัง โอ้ย บ่เห็นດົນລະ <laughs> ก็ดีใจเนาะได้เห็นเนาะ ว้าว ดู ฮอดพัทยาแล้วทุกคน กำลังสิลงรถไฟเนาะ รถไฟกำลังสิจอด ฮอดพัทยา สิได้ขึ้นรถต่อไปที่ท่าเรือ
แหลมบาลีไฮ
ท่าเรืออะไรนะ
แหลมบาลีไฮ
แหลมบาลีไฮ เดี๋ยวคนรอ คนกำลังเตรียมกันเนาะ โอเค ไปกันต่อ นั่งรถจัมโบ้ไปเนาะ จัมโบ้ จัมโบ้ ที่นี่เขาเรียกรถอะไรนะ สองแถวใช่ไหม รถสองแถว อ๋อ นั่งรถสองแถวไป ไปจ้ะ โอ้ย ตัวเล็ก ผ่านถนนคนเดินตอนกลางคืน Walking Street ของพัทยามาเนาะ เขาเรียกยังไงนะ Walking อะไรนะ
Walking Street.
Walking Street กลัวพูดผิดไง <laughs> พูดผิดพูดถูกอยู่เนาะ ตอนเฮาขึ้นรถไฟมาก็สิแบบ ตอนออกจากตัวกรุงเทพมาเนาะ มันก็สิช้าๆ หน่อยหนึ่ง บางจุดมันเขาก็ขับไว มันฮอดไวอยู่ คนสนุกอยู่เนาะ อุ้ย นี่ ว้าว เฮือสิข้ามเฮือไปเนาะ ว้าว คนบักหลายๆ ไปเบิ่งนำกันว่าสิหลายปานใดเนาะ ตาย เฮือก็บักหลายๆ คนก็บักหลาย
ๆ หมอลำไปทุกที่
ว้าว
หมอลำไก่
นี่ พัทยา ถึงแล้วพัทยา ข้ามเรือไปต่อเกาะอะไรนะ เกาะล้านเนาะ เราไปเนาะ
ดูเรือดิ
โอ้ เฮือบักหลายๆ คนก็บักหลายๆ โอ้โห
เรารีบไปให้ทัน 10 โมงแล้ว ไม่งั้นรอเที่ยง
เรืออันไหนนะ เราจะขึ้นเรือแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ เรือแบบนี้ 150
อ๋อ
ถ้าเรือนั้น 30 บาทเอง
อ๋อฮะ
อันนั้นครึ่งชั่วโมงถึง
โอ้
อันนี้ 15 นาที
เรือแบบนี้ 15 นาทีถึงเนาะ 15 นาทีฮอด เรือที่เฮาสิไป 30 บาทเหรอ ใช่เหรอ 30 บาท คนก็บักหลายๆ ผู้ใดอยากไปไวก็ต้องขึ้นเฮือนี้เนาะ เดี๋ยวไปฝากเขา คนก็หลาย ฮ้อนก็ฮ้อน อันนี้ใช่ไหมที่เรือเราจะขึ้น 30 บาททุกคน มันก็จะเป็นเฮือแบบนี้เนาะ ว้าย ไวๆ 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 วิ่ง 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 ย่านเฮือเต็ม มีตังค์ คอยมาซื้อปี้อยู่พี้เลยเนาะ กี่บาท 30 บาท 60 บาท ซื้อตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ ซื้อที่ไหนอะ อ๋อ ซื้อหน้าเรือเลย
เรือโดยสารค่ะร้านท่าบ้านนะคะรอบนี้เรือจะก่อนเวลานะคะไม่รอจนถึง 10 โมงนะคะ
โอ้
ไปกับเรือรอบนี้
เซ
ตรงมาด้านใน
เซ
ข้างใน
คนละ30 บาทก็สิมีคนก็สิหลายบาทนี่เนาะ ประมาณนี้เนาะ คนหนึ่ง30 บาทเต็มเลย เอาเลยหลาย วิว แห่กันขึ้นเรือข้ามไปเกาะล้านเนาะ
สปีดโบ๊ท พัดมาแบบ ไม่กลัวชน
ถึงแล้วจ้าเกาะล้านนี่อยู่เกาะล้าน ครั้งแรกนะจ๊ะมา เรือเขาจะมีสองชั้นเนาะที่เขาขึ้นมาเนาะ ละ30 บาทโอ้ยดังไงอันนี้เป็นเรือที่กำลังจะกลับนะทุกคน นี่ไปกลับหรือว่ามา <laughs> อาจจะบ่แน่ใจเนาะ เดาไป ถึงแล้วจ้าเกาะล้าน
ถึงแล้ วโคตรร้อนเลย
โอ้ ฮ้อนแฮงนี่ถ้านั่งเรือนี่มาก็สิฮ้อนไวเนาะสปีดโบ๊ท
แต่แพงกว่ากันเยอะ แพงกว่ากัน
แพงกันหลาย อันนี้เขาขึ้นมาสองคนเนาะอู้คนปักหลายเลย
ใช่
อันนี้เขาขึ้นมาสองคนแต่30คนละ30 บาทเนาะ 60 บาทถ้าอันนั้นขึ้นมาคนละ170ใช่ไหม
ใช่ 150
150ว้าว เอาไหว ขึ้นแบบนี้มาดีกว่าประหยัดค่ะ แฮะ แล้วอันนั้นคนเขากำลังเอิ้นคนขึ้นไปเนาะ
เขาเรียกคน
คนที่กำลังสิกลับเนาะ
เขารอขึ้นเรือ
โอ้อันนี้นะ
เรือสปีด
เราขึ้นเรือ
เรือธรรมดาหรือเรือสปีดโบ๊ท
โอ้นี่เขาจะมารอท่าอยู่นี่เนาะ ตอนนี้เขาก็ไปหาอีหยังกินก่อนเนาะทุกคนเนาะแล้วค่อยโทรบอก
เนี่ยร้านนู้นนะ
ร ถโรงแรมมารับใช่ไหม
ใช่ตรงนี้เสร็จแล้ว
เออแล้วค่อยโทรรถหารถโรงแรมมาหับเนาะ
ร้านปูไก่นี่
ร้านไหน ครัวนาริตะ นาริตา พูดผิด แวะกินข้าวกันก่อน กินข้าวก่อน ก่อนสิไปที่พักของเฮาเนาะทุกคน คนบักหลายๆ วะ ขึ้นๆ มาๆ ไปๆ กลับๆ นี่คนบักหลายๆ ป๊าด คิดว่าสิบ่หลายปานนี้ ออกมาเห็นคนบักหลายๆ ฮ้อนก็ฮ้อน ฮ้อนแฮง แต่ก็น่าจะสนุกอยู่ นี่รถอะไรนะ
สามล้อ รถ
ใช่ไหม สามล้อด้วย รถอะไรเนี่ย
ก็ต้องสามล้อ อันนี้ไปโรงแรม ไปโรงแรม โอ้ ได้ฟีลมาก ไม่เคยนั่งเลย
กำลังไปโรงแรมกัน
จะไปส่งน้ำแข็งที่ไหนครับ
ส่งที่โรงแรม ว้าว เข้าซอยนี่
ซอยพิเศษ
เสียวคัก ได้บ่ ได้บ่ โอ้ รถบักหลายๆ ทุกคน รถติดแฮง เฮ้ย ระวังหน้า มึกตะกี้ยื่นมา
รถ
ว้าว ว้าว เสียว โอ้ รถก็บักหลายๆ ทางก็บักแคบๆ เสียว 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 เนี่ยรถที่แบบว่าขึ้นมา รถหลายแท้เลยว่า คนมาเที่ยวเนาะ เสาร์อาทิตย์นี่จะหลายแฮง ถ้าเป็นวันธรรมดาบ่หลาย
เอารถข้ามมา ซอยมันเล็ก
แทนแทนแทน เราอยู่ตรงไหน
ต้องขึ้นไปทางนู้นเลยใช่ไหม
ฮอดแล้วทุกคน ฮอดที่พักแล้วเนาะ เอาเครื่องเอาของขึ้นไปเก็บก่อนเนาะ เช็คอินก่อน ฮ้อนมาเบิดมื้อ โอ้ ตา หน้าตาดำ แฮงว่าดำแล้วก็ดำอีกค่ะ เป็นไง เรา
โอ้ย เหนื่อย
ตอนนี้ก็มาเช็คอินเนาะ เข้าโรงแรมก่อน เข้าบ้านพักเนาะ แล้วเขาก็เก็บเครื่องเก็บของ แล้วก็ค่อยออกไปต่อแม่นบ่
ใช่
ได้เช่ารถบ่
นี่ไงรถอยู่นี่
อ๋อ เช่ารถนี้เลย
ไม่ต้อง
เออ ไม่ต้องเช่าเหรอ
รวมอยู่ในที่เราจ่าย
อ๋อ รวมในโปรแกรมแม่นบ่
ใช่
โปรแกรมที่ว่าเขาจะจ่ายคนละ 2,000 เนาะ 2,000 เต็มหรือว่าเท่าไหร่มันนะ
คนละ 2,000
2,000 เต็มเนาะทุกคนเนาะ ก็สิขับรถไปเที่ยว เขาจะมีอยู่ในโปรแกรม ดำน้ำ ตกหมึกอีหยังเนาะ ตกหมึก <laughs> ตกหมึก ตกหมึก โอ้โห คนข้างหลัง
ง่วงนะ ตื่นเช้า ถ้าขับรถมาเองนี่สบายกว่านะ
แล้วเฮาก็สิไปไสต่อ เราค่อยเบิ่งกันคลิปต่อไปเด้อทุกคนเนาะ ว่าเมื่อเฮาสิไปไสต่อ ไปเบิ่งคลิปต่อไปเด้อ ฝากเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แน่ Thank you บ่ทุกคน
บ๊ายบาย